ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับใบงานเรื่องการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะคะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม สาม สามหัวข้อที่นักเรียนจะต้องทำ โดยให้นักเรียน วิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีจากเตาถ่าน จากเตาถ่านที่เปลี่ยนแปลงจากอดีตจนถึงปัจจุบัน จากเตาถ่านได้เปลี่ยนมาเป็นใช้เตาแก๊สถูกไหมคะ อันนี้ข้อนี้ครูทำตัวอย่างมาให้นักเรียนแล้ว โดยลักษณะของเทคโนโลยีเตาแก๊สมีอะไรบ้างอ่ะมีการนำแก๊สมาใช้เป็นเชื้อเพลิง รูปร่างกระทัดรัดใช้งานง่าย สร้างความร้อนได้ไวกว่าการก่อไฟปรับระดับและควบคุมความร้อนได้ จุดเด่นก็คือ ใช้งานง่าย ควบคุมความร้อนได้ตามความต้องการของเรา แล้วก็จุดไฟติดง่าย ส่วนจุดจุดด้อยก็คือต้องระมัดระวังในการใช้งานและการดูแลรักษาอุปกรณ์เพื่อให้ เพื่อไม่ให้แก๊สรั่วไหล นะคะ ทีนี้ สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำก็คือ ให้นักเรียน เขียนเพิ่มเติมวิวัฒนาการ จากเตาถ่านมาเป็นแก๊ส แก๊สครูยกตัวอย่างอธิบายให้แล้ว ทีนี้ให้นักเรียนเขียนจากเตาแก๊สเป็นเตาไฟฟ้า ว่ามีเทคมีลักษณะของเทคโนโลยียังไงบ้าง มีจุดเด่นยังไง มีจุดด้อยยังไง ต่อไป เมื่อ วิวัฒนาการจากเตาไฟฟ้า แล้วต่อไปจากเตาไฟฟ้ามาเป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้าอ่ะทีนี้เตาแม่เหล็กไฟฟ้าก็มีลักษณะของเทคโนโลยีอย่างไร จุดเด่นยังไง จุดด้อยยังไงอ่ะให้นักเรียนลองทำดูนะคะ นักเรียนทำเพิ่มเติมอีกสองข้อ ลองทำทำในสมุดเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ